คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์วันในเดือนธันวาคม 2568 นี้คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาในเดือนธันวาคมนี้คนเกิดวันอาทิตย์มีไพ่ราชินีแห่งคทาตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายเราจะพูดถึงในเรื่องของการงานในเดือนธันวาคมนี้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นงานดูจะยุ่งสักหน่อยนะครับมีหลายเรื่องต้องจัดการมีหลายเรื่องต้องแก้ปัญหาหรือหลายเรื่องที่จะต้องตัดสินใจหรือทำให้เสร็จสิ้นนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แม้งานจะเหนื่อยแม้งานจะหนักแต่คนเกิดวันอาทิตย์ยังรับมือกับสถานการณ์ที่เข้ามาได้เป็นอย่างดีครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะทำอะไรก็มักจะเป็นดีจะทำอะไรก็มักจะเกิดผลเพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานนะครับเป็นช่วงเวลาที่มีผลงานเข้าตาเจ้านายเข้าตาหัวหน้างานหรือได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานก็ว่าได้นะครับใครที่การงานเคยย่ำแย่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไพ่ Judgment ไพ่ตายแล้วฟื้นใบนี้จะพูดถึงการฟื้นตัวหรือการผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าจะมีจุดเปลี่ยนที่ดีเกิดขึ้นสำหรับคนที่กำลังแย่อยู่และสำหรับใครที่ดีอยู่แล้วจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า จุดที่เคยอยู่ถ้ามันดีอยู่แล้วเหมือนเราจะได้ก้าวกระโดดครั้งสำคัญใน เรื่องของการเติบโตในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำนั่นเองครับในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่ The Alchemist นะครับซึ่งไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเดือนธันวาคมนี้มีเรื่องสำคัญที่จะต้องตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจให้รอบคอบต้องตัดสินใจให้ดีด้วยในเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะต้องทำงาน2งานจับงาน2อย่างในเวลาเดียวกันหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่ทำมากกว่า1อาชีพด้วยนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับมาดูกันที่เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการไปได้สวยไปได้ดีนะครับจะเจรจาธุรกิจตกลงต่อรองกับใครสำเร็จได้ด้วยดีแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ ต้องบอกว่าลงทุนอะไรไปลงทุนอะไรไว้ได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจถ้าใครที่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ธุรกิจที่ทำมีปัญหาหรือว่า เจอกับอุปสรรคปัญหาใน ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทใดก็ตามจะเป็นช่วงเวลาที่มีจุดเปลี่ยนที่ดีที่จะเกิดขึ้นได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนนะครับ รวมถึงมีโอกาสใหม่ๆให้เข้ามาให้แตกลายธุรกิจออกไปและนำพาธุรกิจของคุณไปรอดได้นั่นเองครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายส่วนคนค้าขายนะครับการค้าการขายในเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ค้าขายดีมีกำไรนะครับมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะนะครับเรียกได้ว่าใครที่ต้องใช้วาจาใช้คำพูดนะครับในการค้าการขายการหาเงินอย่างเช่นคนที่ค้าขาย มีหน้าร้านหรือคนที่ต้องไลฟ์สดขายของคือใช้คำพูดของตัวเราสื่อสารออกไปนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าคำพูดเหล่านั้นจะสามารถดึงดูดลูกค้าให้มาซื้อสินค้าของคุณได้ดีกว่าปกติด้วยไพ่ The Alchemist จะพูดถึงการใช้คำพูดการใช้ความน่าเชื่อถือนะครับในการค้าการขายจะทำได้ดีเป็นพิเศษในเดือนนี้นะครับสำหรับคนค้าคนขายทั้งหลายส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่า เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้เติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงาน และในขณะเดียวกันยังเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้น ถ้าคิดจะลงมือทำอะไรเป็นของตัวเอง มีอะไรเป็นของตัวเอง ควบคู่ไปกับงานประจำก็ดีนะครับ หรือ ออกจากการเป็นพนักงานประจำแล้วมาทำเป็นของตัวเอง ก็ได้ด้วยเช่นกัน เป็นช่วงเวลาที่จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะทำควบคู่กันไป หรือเลือกทางใดทางหนึ่ง ก็มีเกณฑ์ได้เติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณนั้นตัดสินใจครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมนี้ผ่านไปนะครับ มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้าง ว่าดวงการเงินคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในเดือนธันวาคม 2568 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์ มีทั้งข่าวดีในเรื่องเงิน แล้วก็มีเรื่องที่อาจจะต้องระวังและมีสติให้มากด้วยเช่นกันไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่นำพาพลังงานดีๆ พลังงานด้านบวกมาสู่คนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ขึ้นอยู่ในคำทำนายในเรื่องเงินเงินทองทอง เราจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงิน ความโชคดี การได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงิน รวมถึงการเงินที่ดี การเงินคล่องตัว และจะเป็นเดือนที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือนะครับ รวมถึงช่วงเวลาที่มีรายได้มากกว่า1ทาง และมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆ เกิดขึ้นกับคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ในเรื่องการเงินต้องบอกว่าถ้าเป็นคนค้าขายไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงการเงินสะพัดครับ เรียกได้ว่าการเงินหมุนเวียนได้ดีนะครับ ค้าขายดีมีกำไรเป็นช่วงเวลาที่ลงทุนไปแล้ว ลงแรงไปแล้วไม่ขาดทุนนะครับ ได้กำไรมากกว่าที่ตั้งใจไว้ ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นเดือนที่การเงินเนี่ย ไหลเข้ามากกว่าปกตินะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลาย ทีนี้มาดูสิ่งที่ต้องระวังกันบ้าง สิ่งที่ต้องระวังคือไพ่ The Chariot นะครับ ไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเกณฑ์ที่จะต้องเดือดร้อน ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะบริวาร ลูกน้องลูกจ้าง หรือว่าคนในครอบครัวนะครับนำความเดือดร้อนหรือว่านำเรื่องน่าหนักใจเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองมาให้กับคนเกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ห้ามค้ำประกันใคร ห้ามให้ใครยืมเงิน ไม่อย่างนั้นก็อาจจะโดนโกงได้ โดนเบี้ยวได้นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายไพ่ใบนี้ยังจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคน เพราะเรื่องเงินเป็นเหตุ โดนเอาเปรียบในเรื่องเงินก็ได้เช่นกัน รวมถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เข้ามาแบบกระทันหัน อย่างค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับ อีกเรื่องที่ต้องระวังคือไพ่ราชินีแห่งจันทร์ที่จะพูดถึงสถานการณ์การเงินแม้จะดีแต่ดูไม่มั่นคงนัก เพราะในหลาย ๆ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมนี้ ยังเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มักจะใช้เงินตามอารมณ์ ใช้เงินตามอำเภอใจ หรือบางทีก็อาจจะไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดี เพราะฉะนั้นแล้วรอบคอบให้มากในเรื่องเงิน จะใช้จะจ่ายออกไปคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไป มาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้าง ว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในเดือนธันวาคม 2568 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีไพ่นำโชค อย่างไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของความโชคดีในเรื่องเงินนะครับ หรือการเสี่ยงโชคแล้วพอจะมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภกับเขาได้บ้าง ไพ่หนึ่งถ้วยก็เป็นตัวแทนของการมีข่าวดีในเรื่องเงินนะครับ การมีโชคลาภลาภลอยนะครับ จะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์นะครับไพ่ราชินีแห่งเหรียญพูดถึงการมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่จับเงินก้อนโต รวมถึงมีการจะเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินอย่างฉับพลัน เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับ คำแนะนำจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ แนะนำให้เดือนธันวาคมนี้ คนเกิดวันอาทิตย์ ถ้าไม่ทำบุญกับผู้สูงอายุก็แนะนำให้ทำบุญ กับเด็กๆนะครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็อาจจะเป็นบ้านพักคนชรานะครับ ถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะเป็นบ้านเด็กกำพร้า หรือว่า บ้านเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับ ขาดแคลน สิ่งใดเราเข้าไปเติมเต็มนะครับ แล้ว1ถ้วยของคุณจะได้รับการเติมเต็มกลับมาด้วยเช่นกันครับ ดวงชะตาโชคลาภผ่านไป มาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างนะครับ ดวงสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนธันวาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายเป็นไพ่อัศวินแห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของร่างกายที่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ดูจะแข็งแรงดีไม่เจ็บไม่ป่วยถ้าจะมีเรื่องอะไรต้องระวังก็จะเป็นลักษณะของอาการเจ็บป่วยที่มาจากภูมิแพ้มาจากสภาพอากาศนะครับหรือว่า โรคภัยไข้เจ็บที่มันเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บที่มีความสัมพันธ์กับน้ำนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมนี้ก็ดูจะไม่มีอะไรให้ต้องระวังมากนักในเรื่องของสุขภาพแต่ก็จะประมาทไม่ได้นะครับในเดือนธันวาคมนี้เพราะอากาศบ้านเราก็ต้องยอมรับว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายังไงก็แล้วแต่ดูแลสุขภาพกายใจกันให้ดีทั่วทุกคนนะครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนธันวาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักคนเกิดวันอาทิตย์มีไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของการมี ทิฏฐิหรือว่าการมีความขัดแย้งกับคนรักหรือว่าความสัมพันธ์มีอุปสรรคปัญหาเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ดูจะเป็นเดือนที่ไม่ราบรื่นสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับไพ่10คทาจะพูดถึงสถานการณ์ที่มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นภาระหนักทางใจนะครับเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเหมือนกับ พลังงานด้านลบหรือว่าเป็น เรื่อง toxic สำหรับเราเลยก็ว่าได้นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับให้ระวังในเรื่องของการสื่อสารนะครับการสื่อสารผิดเข้าใจผิดหรือไม่ว่าจะเป็นการกระทำแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจเจตนาเราผิดจนทำให้นะครับเกิดปัญหาทางความสัมพันธ์ได้นะครับส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งไพ่สี่ถ้วยจะพูดถึงบางทีไม่คุณก็เขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมักจะคาดหวังในตัวของอีกฝ่ายมากเกินไป จนลืมมองว่านอกเหนือจากความรักแล้วยังต้องมีความเข้าใจควบคู่ด้วยนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่ดีนะครับคิดจะรักใครชอบใครก็ดูสถานการณ์จะไม่เป็นใจครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตามLINE IDใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ